ขอบคุณท่านประธานครับเรียนท่านประธานผู้แทนราษฎรที่เคารพครับ ผมปกรณ์วุฒิ อุดมพิพัฒน์สกุลผู้แทนราษฎรระบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลครับ ท่านประธานครับ16 เดือนที่ผ่านมาประชาชนจำนวนมากต้องเดือดร้อนจากมาตรการที่ไม่ชัดเจนจากการเยียวยาที่ไม่ถ้วนหน้าและจากการบริหารจัดการวัคซีนที่ไม่มีประสิทธิภาพครับ แต่มีหนึ่งอาชีพครับที่ผมกล้าพูดว่าพวกเขาเป็นกลุ่มที่เดือดร้อนเป็นระดับต้นๆแต่กลับไม่เคยถูกเหลียวแลจากรัฐบาลเลย หรือแม้แต่สังคมไทยเองผมคิดว่ายังมีคนจำนวนมากที่ไม่เข้าใจและยังมีทัศนคติเชิงลบกับอาชีพของพวกเขา วันนี้ในฐานะที่ผมประกอบอาชีพนี้มากว่า18 ปีครับ ผมขอเป็นตัวแทนพวกเขาให้สังคมให้สภาแห่งนี้รับรู้ตัวตนของเขาและมองเห็นว่าพวกเขาคือใครในช่วงโควิดเขาต้องเจอกับอะไรบ้างและสิ่งที่พวกเขาต้องการในวันนี้คืออะไรครับ อาชีพที่ผมจะพูดถึงในวันนี้ก็คืออาชีพนักดนตรีครับ นักดนตรีคือใครครับนักดนตรีคือกลุ่มคนที่ต้องต่อสู้กับทัศนคติของสังคมที่มองว่าเป็นพวกมั่วสุมกับอบายมุขทั้งเหล้าบุหรี่ยาเสพติด เพราะว่าพวกเขาทำงานในผับบาร์ครับ เมื่อเจอกับด่านตรวจเขาจะเป็นคนกลุ่มแรกๆที่โดนตำรวจเรียกค้นตัว นักดนตรีคือคนที่ต้องต่อสู้กับแรงกดดันจากครอบครัวว่าทำไมถึงประกอบอาชีพที่ไม่มั่นคง ซึ่งมันก็เป็นความจริงครับ เพราะ10ร้านที่พวกเขาไปออดิชั่นเขาอาจจะได้งานแค่ร้านเดียว และต้องทำงานโดยที่ไม่รู้ว่าวันไหนเขาจะถูกแทนที่โดยวงอื่น ไม่รู้ว่าวันไหนที่ฝนตกหนักเขาจะต้องโดนโทรมายกเลิกงานหรือไม่ และในช่วงโควิดเขาต้องทำงาน โดยไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ร้านจะถูกสั่งปิด กับรัฐบาลที่ให้สวัสดิการแบบชิงโชคแบบทุกวันนี้นะครับสถานการณ์ปกติเนี่ยคำว่าความมั่นคงสำหรับพวกเขามันยังเป็นสิ่งที่ไกลเกินเอื้อมเลยครับ แต่ทำไมพวกเขายังทำอาชีพนี้อยู่ครับ เพราะว่าเขามีความฝันครับ ความฝันที่จะเป็นศิลปินที่มีชื่อเสียงความฝันที่จะได้เล่นบนเวทีใหญ่ๆมอบความสุขให้กับคนดู และที่สำคัญแต่เรียบง่ายที่สุด คือความฝันที่เขาจะได้หาเลี้ยงตัวเองและครอบครัวและคนที่เขารักด้วยอาชีพที่พวกเขารักครับ แล้วผมคิดว่าทุกคนก็มีความฝันนี้กันทั้งนั้นครับ สุดท้ายนักดนตรีก็คือคนทั่วไปที่ประกอบอาชีพสุจริต และต้องการจะเลี้ยงดูครอบครัวด้วยอาชีพที่ตัวเองถนัดที่สุดเท่านั้นเองครับ แต่ในช่วงโควิดเขาต้องเจออะไรบ้างครับท่านประธาน แน่นอนครับท่านประธานนักดนตรีกับสถานบันเทิงคือสิ่งที่อยู่คู่กันครับ16 เดือนที่ผ่านมาหรือ400กว่าวัน รัฐบาลสั่งปิดสถานบันเทิงไป3รอบรวมแล้ว 230 กว่าวันครับประมาณ8เดือนครับ ตลอดปีครึ่งพวกเขาไม่เคยได้เปิดแบบ 100% เต็มแม้แต่วันเดียวครับ แต่พอตอนเยียวยา รัฐบาลบอกเป็นเกษตรกรบ้างเป็นเจ้าของธุรกิจบ้างครับ พอตอนนึกจะปิดจะสั่งปิดเมื่อไหร่ก็สั่งไม่มีการเยียวยาโดยตรง ทำราวกับว่าพวกเขาเป็นคนนอกระบบไม่มีตัวตนอยู่ในสังคมนี้ครับ จากรายได้นักดนตรีในกรุงเทพเฉลี่ยแล้วนะครับค่าแรงเริ่มต้นประมาณชั่วโมงละ600 บาท หรือบางคนอาจจะเป็นหลักพันหนึ่งคืนเล่นได้ 2-3 รอบรับงานอีเวนต์งานหนึ่งไม่ต่ำกว่าคนละ 3-5 พันตอนกลางวันบางคนสามารถไปสอนดนตรีได้ ขยันขยันนี่บางคนเงินเดือนเยอะกว่าสสนะครับท่านประธาน แต่มาตรการของศบคที่ผ่านมาครับปิดสถานบันเทิง ห้ามจัดเลี้ยงปิดโรงเรียนครับ ทุกช่องทางการหากินของพวกเขาถูกปิดหมด รัฐบาลพรากทั้งอาชีพและความฝันไปจากพวกเขาครับ บางคนบอกให้นักดนตรีไปปรับตัวครับปรับตัวอะไรครับงานหาง่ายเหรอครับขับเดลิเวอรี่ทุกคนมีมอเตอร์ไซค์เหรอครับ ขายอาหาร แม่ครัวใช้เวลาฝึกกี่ปีครับกว่าจะขายอาหารได้ แล้วพอเขาฝึกฝนมาเป็น10 ปีเพื่อมาเป็นนักดนตรีอาชีพ และไม่สามารถประกอบอาชีพได้เพราะว่าคำสั่งของรัฐ รัฐก็มีหน้าที่ดูแลทุกสุขของประชาชนมีหน้าอะไรไปบอกให้เขาปรับตัวครับ แล้วไม่ใช่แค่อาชีพและความฝันนะครับที่ถูกพรากไป10 วันที่แล้ว มีหนึ่งชีวิตที่ถูกพรากไปเพราะไม่สามารถทนกับวิกฤตครั้งนี้ได้อีกต่อไปแล้ว ทั้งที่เธอปรับตัวทำทุกอย่าง ขายขนมจีนขายก๋วยเตี๋ยวทำสตูดิโอถ่ายภาพทำช่อง YouTube ผมอยากฝากถามไปถึงรัฐบาลครับพวกเขาต้องปรับตัวแค่ไหนมันถึงจะสาแก่ใจพวกคุณครับ พฤหัสที่แล้วผมได้ไปรับหนังสือจากกลุ่มธุรกิจกลางคืนและธุรกิจบันเทิงที่หน้าสภาครับ ผมขอสรุปข้อเรียกร้องของพวกเขาคร่าวๆครับว่าพวกเขาต้องการอะไรครับ1ครับ ในช่วงระบาดหนักมันจำเป็นต้องปิดจริงๆเขาเข้าใจและยินดีที่จะให้ความร่วมมือ แต่เมื่อปิดแล้วเมื่อคำสั่งของรัฐทำให้พวกเขาไม่สามารถทำมาหากินได้รัฐก็ต้องเยียวยาครับจริงๆมันต้องใช้คำว่าชดใช้ค่าเสียหายครับ ทั้งธุรกิจเองและแรงงานครับ ร้านถูกปิดแต่ค่าเช่ามันวิ่งทุกวันครับเงินกู้ตอนนี้ก็ยังช่วยอะไรไม่ได้ครับยังไงก็ต้องเยียวยาก่อนถึงวันที่ฟื้นฟู ก็ต้องจัดให้เขาเข้าถึงแหล่งเงินกู้ได้อย่างเหมาะสมครับ และนี่ก็เป็นหน้าที่ของรัฐบาลครับที่ต้องดูแลประชาชนผู้เสียภาษี และประชาชนคือเจ้าของประเทศครับเป็นนายจ้างของพวกท่านทุกคนครับ ไม่ใช่สั่งแล้วไม่รับผิดชอบอะไรเลยแล้วบอกให้ประชาชนเสียสละเสียสละครับแล้วเขาจะเลือกคุณมาทำไมครับ 2ครับเมื่อสถานการณ์คลี่คลาย ต้องหยุดการสั่งปิดแบบเหมารวม ในช่วงปีที่แล้วที่การระบาดไม่รุนแรงเนี่ยเราก็พิสูจน์แล้วว่าการเปิดแบบมีเงื่อนไขเนี่ยมันไม่เกิดการระบาด ร้านที่เกิดการระบาดขึ้นมีแค่ไม่กี่ร้านเท่านั้นครับแล้วลองคิดกันไหมบ้างครับว่าที่ร้านเหล่านั้นเนี่ย ยอมละเมิดมาตรการเนี่ยก็เพราะว่าแขกที่ไปเที่ยวเป็น VIP ไงครับ ร้านอื่นๆเขาทำตามมาตรการทุกอย่างครับ แล้วต้องขอมาตรการที่ชัดเจนจากสบคด้วยครับ มีตัวเลขว่าถ้าผู้ติดเชื้อมีเท่านี้จะปิดกลุ่มที่1กลุ่มที่2เท่านี้จะปิดกลุ่มที่3กลุ่มที่4เขาจะได้ใช้ชีวิตอย่างที่รู้ว่า เมื่อไหร่เขาจะถูกใกล้ปิดแล้ว เขาจะได้ทำตัวถูกครับไม่ใช่นึกจะสั่งก็สั่งแบบนี้ครับ ข้อที่3ครับท่านนายก ให้นโยบายไว้ว่าจะเปิดประเทศภายใน120วันครับและแน่นอนครับการเปิดประเทศเป้าหมายคือการฟื้นฟูเศรษฐกิจโดยเฉพาะภาคการท่องเที่ยว และถ้าจะเปิดประเทศจริงๆนะครับผมอยากให้ท่านนายกไปดูแมตช์ฟุตบอลยูโรที่ปุสกัสอารีนาที่ฮังการีครับ อยากให้ไปดูการแสดงของวงฟูไฟเตอร์ที่เมดิสันสแควร์การ์เด้นครับ แบบนั้นครับที่เขาเรียกว่าเปิดประเทศ ดูว่าเขาจัดการวัคซีนกันยังไงครับเขาถึงทำแบบนั้นได้ ถ้าเรายังจัดการกันแบบนี้เปิดมามีแต่รอวันปิดอย่างเดียวครับ สรุปแล้ว กลุ่มคนกลางคืนเขาไม่ได้ต้องการอะไรมากมายเลยครับเขาขอแค่อาชีพของพวกเขาคืน และขอให้รัฐบาลรับผิดชอบถ้ากล้าสั่งก็ต้องกล้ารับผิดชอบต่อผู้ที่ได้รับผลกระทบโดยตรงครับ แน่นอนว่าการที่จะจัดการแบบนี้ได้มันต้องมีฐานข้อมูลครับท่านเริ่มได้เลยครับฐานข้อมูลจากใบอนุญาตต่างๆที่สถานบันเทิงมีอยู่แล้วค่อยไปเก็บตกเอาทีหลังและให้สถานบันเทิงรวบรวมข้อมูลแรงงานทั้งหมดมาครับ สุดท้ายครับท่านประธานผมขอสรุปครับ จากหัวใจของคนหาค่ำกินเช้าครับผมว่าเราต้องเลิกค่านิยมในการมองว่าผับบาร์เป็นธุรกิจสีเทาได้แล้วครับเราเอาภาษีเหล้าบุหรี่ที่เก็บรายได้เข้ารัฐปีละเป็นแสนล้านเอาเงินไปให้หน่วยงานไปทำโฆษณาวาดภาพคนกินเหล้าสูบบุหรี่ให้เป็นเหมือนปีศาจครับ แล้วเราอยากให้ประเทศผมอยากให้ประเทศเราเนี่ยให้คุณค่าของคนที่ทำงานศิลปะบ้างครับผมอยากรู้ว่าทุกวันนี้กระทรวงวัฒนธรรมนิยามเขาว่าศิลปะวัฒนธรรม ว่ายังไงบ้างครับลองไปดูเกาหลีใต้ญี่ปุ่นอังกฤษครับว่าเขาสร้างรายได้จากวัฒนธรรมยังไงครับ ประเทศเราปี 2020 เรายังเรียกคน ที่เป็นนักดนตรีว่าพวกเต้นกินรำกินอยู่เลยครับ พวกเขาทำอาชีพที่มอบความสุขให้ทุกคนมาตลอดในภาวะปกติ วันนี้ผมขอว่าอย่าให้ทอดทิ้งพวกเขาให้เผชิญกับวิกฤตเพียงลำพังครับ ทุกวันนี้สิ่งที่รัฐบาลทำกับพวกเขาเนี่ยมันทำให้พวกเขามีคำถามอยู่ในหัวเต็มไปหมดครับ ผมคิดว่าเราอย่าปล่อยให้ถึงวันที่เขาต้องถามตัวเองว่าตกลงแล้วประเทศนี้อนุญาตให้ประชาชนมีความฝันหรือไม่ครับ ขอบคุณท่านประธานครับ
ครับขอบคุณนะครับ